ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมารีวิวแพ็คพัสดุสกุชชี่นะคะ ก็ประมาณนี้เลยนะคะ ก็รูปของสกุชชี่นะคะ แล้วก็รีวิวสกุชชี่นะคะ อาจจะไม่ได้รีวิวนะคะ อาจจะรีวิวใหม่เนาะ เพราะเรารีวิวไปแล้วนะคะ แต่มันคลิปเสียนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกล่องแรกก่อนเลยค่ะ คนแรกนะคะ ก็จะเป็นคุณวันเพ็ญนะคะ ใจดีนะคะ อยู่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ สั่งเป็นมะม่วงนะคะ แล้วก็เป็นปังปอนคาปิ แล้วก็เป็นกุเรทามะจิ๋วนะคะ แล้วก็ของแถมนะคะ จะเป็นยางลบอย่างนี้นะคะ แล้วก็เป็นคนเดิมนะคะ ของคุณวันเพ็ญใจดีนะคะ อยู่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ก็สั่งสองกล่องเลยนะคะ ก็จะมีเป็นพีชจัมโบ้เป็น 70 บาทนะคะ แล้วก็จะเป็นแอปเปิลเป็นขวดนมจุกเหลืองนะคะ แล้วก็จะเป็นโรตีโทสต์นะคะ ต่อมานะคะเป็นของคุณทันพิชาชาติโลนะคะ อยู่จังหวัดพัทลุงนะคะ ก็สั่งเป็นขวดนม2อันนะคะ เป็นจุกขาวนะคะ มะม่วง1นะคะ แล้วก็เป็นซาลาเปากุเรทามะ1แล้วก็เป็นอันนี้เป็นยางลบจิ๋วนะคะ เป็นอาหารเนาะ ต่อมานะคะเป็นของคุณบันดาลศิลานะคะ อยู่จังหวัดอุบลราชธานีเหมือนกันนะคะ ก็สั่งเป็นไส้ไหล2อันนะคะ ต่อมานะคะจะเป็นของคุณนงรักนะคะ สุขเกษมนะคะ อยู่จังหวัดนครปฐมนะคะ สั่งเป็นหัว Hello Kitty อันหนึ่งนะคะ แล้วก็เป็นลูกเจี๊ยบ แล้วก็โดนัทคิตตี้สีเขียวนะคะ แบบมีแท็กนะ แล้วก็ลายเส้นนะคะ ต่อมานะคะเป็นของคุณวราทิพย์นะคะ เย็นชื่นนะคะ อยู่เขตบางซื่อนะคะ อยู่กรุงเทพนะคะ ก็สั่งเป็นบันเหลืองนะคะ นี่นะคะ แล้วก็บันเป็ดนะคะ แล้วก็เป็นลูกเจี๊ยบนะคะ หัวลิงนะคะ อันนี้เป็นซาลาเปาโดนกัดนะคะ แล้วก็ประมาณนี้เลยนะคะ ขอรีบๆเนาะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เป็นบันขาวนะคะ ต่อมานะคะเป็นของคุณจุธาวันศรีวิลานะคะ สั่งเป็น เอ้ยไม่ใช่ แล้วก็อยู่จังหวัดราชบุรีนะคะ สั่งเป็นมะม่วงนะคะ แล้วก็เป็นไอติมคูมะนะคะ ตัวนี้นะคะ 30 บาทนะ แล้วก็เป็นหัวคิตตี้นะคะ แพนเค้กคูมะ อันนี้เป็นแพนเค้กคิตตี้ของแถม แล้วก็พีชสีเหลืองนะคะ จัมโบ้นะคะ ต่อมานะคะเป็นของคุณสุนันท์นะคะ สูงทรงนะคะ อยู่จังหวัดอ่างทองนะคะ สั่งเป็นเต้าหู้นะคะ แล้วก็จะเป็นปังอย่างนี้นะคะกับครัวซองนะคะ เป็นไอศครีมนะคะ แล้วก็เป็นเป็ดอย่างนี้นะคะ เป็นช็อกโกแลตนะคะ เป็นขวดนมกับฟักทองยืดได้นะคะตัวนี้ แล้วก็ของแถมนะคะ ขออภัยนะ อันนี้เป็นของแถมนะ ต่อมานะคะเป็นของคุณตรีทิพย์ละเอียดดีนะคะ อยู่จังหวัดสมุทรสาครนะคะ ก็สั่งเป็นครีมพัฟ Hello Kitty แล้วก็หัวคิตตี้ แล้วก็อันนี้ก็เป็นของแถมนะคะ เป็นกระปุกนะ ต่อมานะคะเป็นของคุณกาญจนาริมไทยสงฆ์นะคะ อยู่จังหวัดปทุมธานีนะคะ สั่งเป็นครีมพัฟสีฟ้านะคะของ Hello Kitty มะม่วง อันนี้เป็นสตรอเบอรี่จัมโบ้นะคะ แล้วก็เป็นไอติมคูมะนะคะ ต่อมานะคะเป็นของคุณหงหยกนะคะ อันนี้นะคะยังไม่ได้ให้ชื่อที่อยู่มาเลยนะคะ ก็คนนี้นะคะสั่งครีมพัฟ Hello Kitty ปังปอนคาปิ ปังเนยสดนะคะ แล้วก็จะเป็นแพนเค้กลิลักคุมะ ไอติมของคุมะนะคะ แล้วก็เป็นของแถมนะคะ ต่อมานะคะเป็นของคุณยมาธรนะคะ รัศรีประเสริฐนะคะ อยู่เขตทุ่งครุนะคะ อยู่กรุงเทพนะคะ ก็สั่งเป็นบิสกิต Hello Kitty แล้วก็เป็นช็อกโกแลตนะคะ นี่นะ แล้วก็เป็นบิสกิตอิสมีนะคะ แล้วก็เป็นปังปอนนะคะ คนนี้นะคะก็ชื่อชมนะคะ แต่ยังไม่ได้ให้ที่อยู่เลยนะคะ ก็สั่งเป็นกล้วยจัมโบ้นะคะ แล้วก็อันนี้นะคะก็เป็นเค้กโรมินเนี่ยนนะคะ มาอีกแล้วนะคะ มาเยอะด้วย แล้วก็จะเป็นแตงโมจัมโบ้นะคะ เป็นครีมพัฟลิลักคุมะนะคะ สตรอเบอรี่จัมโบ้ มะม่วงสีเขียว แอปเปิ้ล ครัวซองนะคะ แล้วก็เป็นซาลาเปากุเดทามะกับของแถมนะคะ ต่อมานะคะก็เป็นกล่องนี้นะคะ ก็ชื่อว่าโอลี่นะคะ คนนี้นะคะยังไม่ให้ชื่อที่อยู่มานะคะ ก็สั่งเป็นไอติมลิลักคุมะสีฟ้า แล้วก็เป็นสตรอเบอรี่นะคะ ต่อมานะคะเป็นของคุณปานตะวันมังกรนะคะ อยู่เขตลาดกระบังนะคะ อยู่กรุงเทพนะคะ ก็สั่งเป็นกรีทามะแพนเค้กคิตตี้ แพนเค้กคิตตี้นะคะ แล้วก็เป็นช็อกโกแลต มันเป็ด เห็ด เอ้ย แล้วก็จะเป็นโดนัทนะคะ เป็นหัวลิง เป็นหมั่นโถ เป็นเต้าหู้ เป็น animal bun กับไข่นะคะ ทั้งหมดโหลหนึ่งเลยนะคะ ต่อมานะคะเป็นของคุณวันวิสาณถลากนะคะ อยู่เขตสายไหมอยู่กรุงเทพนะคะ สั่งเป็นพีชจัมโบ้สีชมพูนะคะ เป็นมะม่วง แล้วก็ซาลาเปาจัมโบ้ค่ะ ต่อมานะคะเป็นของคุณสนันพัฒน์นะคะ จันงามนะคะ อยู่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ สั่งเป็น คนนี้นะคะก็สั่งมินินะคะ โหลหนึ่งนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะให้ดูประมาณนี้เลยนะคะ นี่นะคะ เพราะเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ ก็มีหลายคนนะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นมันแก้มแดงนะคะ แล้วก็จะเป็นของแถมนะคะ ต่อมานะคะเป็นเด็กหญิงธนพรยศอักษรนะคะ อยู่จังหวัดปัตตานีนะคะ สั่งเป็นครีมฮับฮัลโหลคิตตี้ซาลาเปานะคะ แล้วก็เป็นซาลาเปาโดนกัดนะคะ แล้วก็เป็นไข่ค่ะ ต่อมานะคะเป็นเด็กหญิงจอมขวัญนะคะ ก้อนสำริดนะคะ อยู่จังหวัดปทุมธานีนะคะ สั่งเป็นมะม่วงกับสับปะรด แล้วก็เป็นซาลาเปากุเรทามะค่ะ ต่อมานะคะเป็นของคุณพรทิพย์นะคะ อวบปิ่นนะคะ อยู่จังหวัดอยุธยานะคะ อย่างแรกนะคะก็จะเป็นปังปอนคาปินะคะ เป็นแพนเค้กนะคะ เป็นไข่แล้วก็ขวดนมชมพูจุกเหลืองนะคะ ต่อมานะคะเป็นเด็กหญิงทายิดานะคะ วงวิชานะคะ อยู่จังหวัดชัยภูมินะคะ สั่งเป็นไข่นะคะ ปังเนย เป็ดแล้วก็ซาลาเปาโดนกัดนะคะ ต่อมานะคะเป็นคุณหนูตานะคะภาสลนนะคะ อยู่จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ สั่งเป็นปังปอนกล้วยนะคะ อันนี้ขอเร็วๆนะคะ ปลาทายากิ โมจินะคะ แล้วก็ขวดนม เห็ด แพนเค้ก2ชิ้นนะคะ ปลาทายากิ อันนี้เป็นข้าวเกรียบนะคะ แล้วก็ประมาณนี้เลยนะคะ แล้วก็ของแถมค่ะ ต่อมานะคะเป็นเด็กหญิงณัฐกมลนะคะ ม่วงนานะคะ อยู่จังหวัดนครปฐมนะคะ สั่งเป็นบันขาว2ชิ้นนะคะ บันหน้าตา2ชิ้น บันเป็ด1นะคะ แล้วก็เป็นแพนเค้กประมาณนี้เลยนะคะ แล้วก็แพนเค้กคิตตี้2ชิ้นนะคะ ต่อมานะคะเป็นของคุณกมลชนกนะคะจตุนามนะคะ อยู่จังหวัดสมุทรปราการนะคะ สั่งเป็นซาลาเปากุเรธามะนะคะ ต่อมานะคะเป็นของคุณธนเดชตุพานิชนะคะ อยู่จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ สั่งเป็นกุเรธามะนะคะ ต่อมานะคะเป็นของคุณสรันพรแก้วอาสานะคะ อยู่แขวงบางชันนะคะ อยู่กรุงเทพนะคะ ก็สั่งเป็นขวดนมสีอ่อน ปังปอน กุเรธามะ สตรอเบอรี่ ชีสจัมโบ้ รองเท้าคาปินะคะ โอ้ขอโทษค่ะ แล้วก็เป็นบัน cinnamon roll นะคะ ต่อมานะคะเป็นของคุณสุธิตานะคะ ชัยเรืองรัตน์นะคะ อยู่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ สั่งเป็นซิกแพคอันนึงนะคะ เป็นครัวซองนะคะ เดี๋ยวให้ดูเร็วๆเลยนะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ แล้วก็เป็นครีมพับนะคะ หลายสีเลยนะคะ แล้วก็เป็นโมจินะคะ แพนเค้ก แล้วก็เป็นของแถมนะคะ ต่อมานะคะเป็นของคุณชานิการคุณพิพัฒน์นะคะ อยู่จังหวัดสงขลานะคะ อันนี้ยังไม่ได้เขียนชื่อที่อยู่นะคะ สั่งประมาณนี้เลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูเร็วๆนะคะ เพราะเขาก็สั่งเยอะเหมือนกันนะคะ นี่นะ คือเขาสั่งเยอะนะคะ อันนี้เป็นปังปอนจัมโบ้มายเมโลดี้นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ ประมาณนี้นะคะ คนนี้นะคะยังไม่ได้ให้ชื่อที่อยู่มานะคะ แล้วก็สั่งเยอะเลยไม่มีกล่องใส่นะคะ ก็เดี๋ยวใส่ในถุงไปนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ นี่นะ ก็ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ปังปอน ปังแผ่น เต่าแล้วก็ขวดนมนะคะ นี่นะ นี่นะ ประมาณนี้นะคะ โรตีโทสต์โมจิ อันนี้ก็เป็นโมจิแพนด้า แล้วก็ขวดนมนะคะ ต่อมานะคะนี้เป็นถุงที่2นะคะ ก็สั่งเป็นพวกราคา30 บาทนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ นี่นะ อันนี้อาจจะให้รัวๆเลยนะคะ เพราะเขาสั่งเยอะเหมือนกันนะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้นะคะ อันนี้เป็นของราคา30 บาทนะคะ ต่อมานะคะก็เป็นถุงที่3นะคะ จะเป็นพวกมินินะคะ5โหลนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ5โหลของเขานะคะ สั่งเยอะพอสมควรเลยนะคะ ก็เยอะมากๆเลยนะ ก็จะมีเป็นพวกปลาพวกบัน พวกมากะลองก็มีนะคะ ก็เขาก็สั่งเยอะนะคะ5โหลนะคะ นี่นะ มีหัวแมว แล้วก็ลูกเจี๊ยบ แล้วก็ไข่นะคะ พวกแพนเค้กนะ แพนเค้กคิตตี้ เค้กโรลคิตตี้นะคะ เป็นกุเรธรรมะจิ๋วก็มีนะคะ นี่นะ เป็นบิสกิตก็มีค่ะ ประมาณนี้เลยนะคะ ทั้งหมดนะคะ 5 โหลนะคะ ในถุงที่ 3 นะคะ เป็นของมินินะคะ แล้วก็เป็นกุเรทามะ 1 แพ็คนะคะอันนี้เป็นถุงที่ 4 นะคะ ก็เป็นกุเรทามะ 1 แพ็คนะคะ มี 12 อันเลยนะคะ ก็เป็น 1 แพ็คเลยนะคะ แล้วก็จะเป็นกระเป๋าหูรูดนะคะ ก็เป็นลายชอปเปอร์ ลายชอปเปอร์ 2 นะคะ ลายคิตตี้ 1 นะคะ ก็อันนี้นะคะก็จะเป็นพัสดุของตั้งแต่เมื่อวันศุกร์นะคะ ตั้งแต่วันศุกร์ถึงวันเสาร์นี้นะคะ ของวันเสาร์เมื่อวานนี้นะคะ แล้วก็จันทร์ถึงศุกร์นะคะ ก็ไม่ได้รีวิวนะคะ ก็ขออภัยเพราะเราไม่ค่อยมีเวลาว่างนะคะ แล้วก็จะส่งไปเรียบร้อยนะคะ อันนี้นะคะ เป็นพัสดุของวันศุกร์กับวันเสาร์นะคะ ที่ผ่านมานะคะ ก็วันนี้นะคะ ก็ขอลาไปก่อนกับการแพ็คพัสดุนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันเยอะๆนะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามชมต่อไปนะคะ ถ้าเสียงแปลกๆขออภัยนะคะ เพราะเราไม่ค่อยสบายนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย